สวัสดีครับวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนมาพบกับผมในช่องทีเด็ดทอมมี่ V4 กันเหมือนเดิมนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้การฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆขอขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับวันนี้แนวทางเจ็ดคู่ที่จัดมาให้นะครับก็ต้องบอกว่าคัดแต่ตัวเด็ดๆมาให้ทั้งนั้นนะครับแถมยังมีสรุปท้ายคลิปให้อีกด้วยนะครับใครที่สนใจในแนวทางดีๆแบบนี้ก็อย่าพลาดนะครับหรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจนะครับในกลุ่มครอบครัวของผมเนี่ยจัดให้ได้อีกนะครับตัวเน้นตัว V มีให้ครบรับประกันความชัวร์ให้นะครับเพียงแค่พี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือใครที่สแกนไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับจะพาไปลุยศึกบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างอันดอร่าเปิดบ้านเจอกับอังกฤษคู่นี้ลงเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าอันดอร่าเนี่ย world ranking อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามของโลกส่วนอังกฤษทีมเยือนเนี่ย world ranking อยู่อันดับที่สี่ของโลกนะครับอันดับเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างชัดเจนเลยสำหรับคู่นี้นะครับและดูตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยทางด้านเจ้าถิ่นอันดอร่านะครับอยู่อันดับห้าของตารางมีศูนย์แต้มแข่งสองนัดแพ้ทั้งสองนัดยิงศูนย์เสียสี่นะครับส่วนอังกฤษนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับมีอยู่หกแต้มแข่งไปแล้วสองนัดชนะทั้งสองนัดยิงห้ายังไม่เสียประตูนะครับส่วน head to head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกันสองนัดก็เป็นอังกฤษที่เก็บไปได้ทั้งหมดสองนัดเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยอังกฤษถล่มไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์ม ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับขอเริ่มทางฝั่งอันดอร่ากันก่อนนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้เพียงหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสามนัดเกมล่าสุดนะครับออกไปเยือนแอลเบเนียนะครับแพ้ไป สามศูนย์ ส่วนทางด้านอังกฤษเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดชนะทั้งหมดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะรัสเวียได้สามประตูต่อศูนย์นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านอันดอร่านะครับของกุนซืออย่างโกลโดอัลบาเลสนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยขาดผู้เล่นอย่างมาร์คปูโยนะครับที่ไม่ติดทีมชุดนี้นะครับเช่นเดียวกับอัลเบิร์ตโรซาร์นะครับที่ไม่มีชื่อในทีมทีมนี้เช่นกันนะครับส่วน เรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ ห้าสี่หนึ่ง นะครับแดนกลางวางเป็นอารอนโรดิโก้นะครับปาอูปาบ็อกนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนหน้าเป้าเนี่ย วางเป็นลิคาร์ดแฟร์นันเดสนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับทัพสิงโตน้ำเงินครามอังกฤษเนี่ยภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลนะครับอ่าวันนี้เนี่ย ตัวผู้เล่นนะครับไม่มีตัวอย่างฟิลโฟเดนนะครับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็โดมินิกโซลังกี้นะครับที่ไม่ได้ติดทีมชุดนี้มานะครับอ่าแต่ได้เรียกอีวานโทนี่นะครับกองหน้าจากสโมสรอัลอาลีเนี่ยมาร่วมทีมแทนนะครับขนาดรายอื่นๆอย่างเทโวซาโลบานะครับกองหลังที่อ่า ทีมเชลซีเนี่ยได้ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกนะครับและต้องดูว่าจะได้โอกาสลงเล่นไหมนะครับส่วน เรื่องการจัดทัพในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอังกฤษจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับสามกลางรุกมีแอนโทนีกอร์ดอนโคพอลเมอร์แล้วก็บุกาโยซากานะครับ อ่าก็ต้องบอกว่า เจ้าถิ่นอันดอร่าเนี่ยผลงานช่วงนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับแพ้ไปแล้วสองนัดนะครับส่วนอังกฤษวันนี้เนี่ยค่อนข้างฟอร์มโหดจัดเลยนะครับแข่งไปแล้วสองนัดก็ชนะรวดนะครับแถมไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวด้วยนะครับโดยเรทวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งอังกฤษนะครับเป็นต่ออยู่ที่ สามจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สี่ลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อที่อังกฤษเนี่ยดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับท็อปๆมากมายนะครับเกมรุกค่อนข้างที่จะเฉียบคมอยู่แล้วแถมสถิติการเจอกันสองครั้งหลังสุดเนี่ยถล่มเละเทะทั้งสองนัดเลยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยแนะนำให้ต่อไปที่อังกฤษและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปบอสเนียเปิดบ้านเจอกับซานมาริโนคู่นี้ลงเตะกันตอนสองทุ่มนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้านบอสเนียอยู่อันดับหนึ่งนะครับมีหกแต้มแข่งไปแล้วสองนัดชนะสองยังไม่แพ้ใครนะครับยิงสามเสียหนึ่งส่วนทางด้านซานมาริโนเองเนี่ยอยู่อันดับห้าของตารางนะครับแข่งไปสองนัดยังไม่มีแต้มเลยนะครับแพ้ทั้งสองนัดยิงหนึ่งเสียเจ็ดนะครับ Head to Head ของคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบกันสักนัดเดียวนะครับไปดูที่ผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเจ้าถิ่นอย่างบอสเนียเนี่ย เก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะไซปรัสได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งซานมาริโนเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับโรมาเนียไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นบอสเนียของกุนซืออย่างเซอร์เก้บาบาเลสนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ย อ่าก็ต้องบอกว่าตัวนักเตะเนี่ย ยังอยู่กันครบทุกรายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นอย่างเอดินเชโก้กองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็สามกลางรุกมีอามาเดดิตนะครับอามินกีโกวิดแล้วก็จะใช้เป็นฮาริไฮลาดิโนวิดนะครับวันนี้เนี่ยจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างซานมาริโนของกุนซือโรเบโตชาโวลีนะครับสภาพความพร้อมวันนี้พวกเขาเนี่ยใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามนะครับซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยค้าแข้งภายในประเทศทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับหน้าเป้าวางเป็นนิโคล่านานี่นะครับอ่าแล้วก็ตรงกลางมีพวกฟิลิเป้บราวดี้นะครับซามูเอลซานโนนี่แล้วก็จะมีลอเรนโซชาปิชิโอนี่นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นบอสเนียเนี่ยผลงานในในรอบนี้นะครับ แข่งไปแล้วสองนัดเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดนะครับเป็นจ่าฝูงของกลุ่มส่วนทางฝั่งทีมเยือนซานมาริโนเนี่ยผลงานห่วยนะครับแข่งไปสองนัดก็แพ้ทั้งสองนัดนะครับโดยเรทวันนี้ก็เปิดมาให้ทางด้านบอสเนียเนี่ยเป็นต่อถึงสี่ลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สี่จุดห้า วันนี้ แนะนำนะครับ ให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นเนี่ยดูดีที่สุดแล้วนะครับมองว่าบอสเนียเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าระบบทีมค่อนข้างที่จะแน่นกว่านะครับแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับน่าจะไล่ต้อนทีมเยือนได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับวันนี้มั่นใจให้ต่อไปที่บอสเนียและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับมอลต้าเปิดบ้านเจอกับลิทัวเนียคู่นี้ลงเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยเจ้าถิ่นอย่างมอลต้าอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับมีศูนย์แต้มแข่งสองนัดแพ้ทั้งสองนัดยิงศูนย์เสียสามนะครับส่วนทางฝั่งลิทัวเนียเนี่ยมีหนึ่งแต้มนะครับแข่งไปสองนัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสองเสียสามนะครับ และ Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วสามนัดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับขอเริ่มทางฝั่งมอลต้ากันก่อนนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนโปแลนด์นะครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งลิทัวเนียเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับฟินแลนด์สองประตูต่อสองนะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้เจ้าถิ่นมอลต้าของกุนซืออย่างเอมิลิโอเดริโอนะครับก่อนลงสนามวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของแฟร์นันดินโดอาปับนะครับดันสตันเวลล่านะครับฮวนคาร์ลอสอารุนมอนเตโบนะครับเยอร์เกนเดบอเล่นะครับแล้วก็เจตเกรตนะครับที่ไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางวางเป็นแมทธิวกิลโลเมียนะครับแล้วก็แซกเมากัสคอยปั้นเกมนะครับโดยที่สองหัวหอกแดนหน้านะครับใช้เป็นพอลเอมบองแล้วก็อิลยาสซูอาเรฟนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิทัวเนียของกุนซืออย่างเอ็ดการาร์ดนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะขาดไวคินตาร์นะครับโอลิวายุสเวอริคาร์ดแล้วก็อาวิดัสเนี่ยไม่อยู่ในทีมชุดนี้นะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกวางเป็นกิลดัสกิเตติสนะครับอาร์เธอร์โดชิคอฟแล้วก็จะมีกิริอุสนะครับคอยปั้นเกมนะส่วนหัวหอกตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นอามันดัสคูชิกนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นมอลต้าเนี่ย พวกเขานะครับผลงานในรายการนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับแข่งสองนัดแพ้ทั้งสองนัดวันนี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิทัวเนียที่ผลงานย่ำแย่เช่นกันนะครับลงแข่งไปแล้วสองนัดก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้เสมอราคาสองเปิดมาให้มอลต้าเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สอง ราคาสองเปิดมาให้สองลูก วันนี้นะครับต้องบอกว่าเรทเนี่ยเปิดมาให้แค่เสมอนะครับยอมรับว่าเรทค่อนข้างที่จะเสี่ยงต่อนักลงทุนมากๆนะครับโอกาสที่จะ เสียทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเช่นกันนะครับเนื่องด้วยทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับที่ โอเคด้วยกันทั้งคู่นะครับ มีโอกาสจบเจ๊าเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ถ้าให้เลือกขอยืนทางฝั่งทีมเยือนดีกว่านะครับเพราะมองว่าลิทัวเนียเนี่ยมีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยแถมสถิติการเจอกันลิทัวเนียก็ถือว่าทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับดังนั้นเกมวันนี้เลยมองว่าลิทัวเนียน่าจะมีทีเด็ดที่จะเบียดเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างแย่ก็คงไม่แพ้วันนี้แนะนำให้วางไปที่ลิทัวเนียและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับฟินแลนด์เปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของกรุ๊ปนี้นะครับในกรุ๊ป G เนี่ยเจ้าถิ่นฟินแลนด์อยู่อันดับสองนะครับมีสี่แต้มแข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยิงสามเสียสองนะครับส่วนทางด้านฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยยังไม่มีสักแต้มนะครับเพราะยังไม่ได้เริ่มแข่งนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเคยเจอกันสองนัดนะครับเนเธอร์แลนด์เก็บหมดทั้งสองนัดเกมล่าสุดก็เอาชนะฟินแลนด์ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับเริ่มทางด้านเจ้าบ้านฟินแลนด์นะครับเอาชนะคู่แข่งเนี่ยได้เพียงหนึ่งนัดแล้วก็ เสมอ หนึ่ง นัดแพ้ สาม นัดนะครับโดยเป็นการแพ้ สาม เกมติดจาก ห้า เกมหลังสุดด้วยนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนลิทัวเนียก็เสมอกัน สองสอง นะครับส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดนะครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สาม นัดแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนสเปนเสมอกัน สองสอง นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นฟินแลนด์เนี่ยลูกทีมของยาคอฟฟรีดนะครับก่อนลงสนามวันนี้นะครับน่าเสียดายเนื่องจากโรมันอาเลเมงโกเนี่ยกองกลางวัย สามสิบแปด ปีนะครับที่เรียกตัวติดทีมชาติในรอบ เก้า ปีเนี่ยดันมีอาการบาดเจ็บถอนตัวไปแล้วนะครับเหลือผู้เล่นอย่างลูคัสอาฮาราเดกี้นะครับติโมปุกกี้โรบินล็อกนะครับปิดท้ายที่ยูเอลโปยานเปาโลนะครับต่างถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติครั้งนี้นะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่สามประสานกองหน้าใช้เป็นเบนจามินคามาอาคามันแล้วก็มีโยเอลโปยานปาโลนะครับแล้วก็จะใช้เป็นอาโอลิวาอันมันนะครับตรงกลางมีพวกเกลคามาล่านะครับคลานไลคิวเนนแล้วก็โรบินล็อกนะครับส่วนทางฝั่งเนเธอร์แลนด์เนี่ย ของกุนซืออย่างโรนัลด์คูมันนะครับก่อนลงสนามวันนี้นะครับอ่า วันนี้เนี่ยจะไม่มีแข้งอย่างเยเรียนทิมเบอร์นะครับมัตไทเดริกยอร์ดี้เซาเทนนะครับโจชัวเซิร์กซีต่างมีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับไม่ฟิตทั้งนั้นเลยนะครับส่วน พวกเทียนี่ไรเดอร์นะครับเป็นนักเตะใหม่ของแมนซิตี้แล้วก็แฟรงกี้เดยองเนี่ย น่าจะได้ลงปั้นเกมลุกในแดนกลางนะครับส่วนเรื่องการจัดทัพเนี่ยใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าใช้เป็นเมฟิสเดอร์ปายนะครับสามกลางลุกมีโคดี้กักโปจัสตินไคลเวิร์ดแล้วก็เจเรมี่ฟิมปงนะครับอ่าก็ต้องบอกว่า อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยเนเธอร์แลนด์นะครับจะขาดนักเตะหลักไปบ้างบางตัวนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะครับจากขุมกำลังที่เหลือเนี่ยก็น่าจะทดแทนกันได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเนื่องจากประสบการณ์อ่าก็ต้องบอกว่าเชื่อว่าน่าจะ ทำให้มีแต้มในวันนี้ละกันนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์นะส่วนทางด้านฟินแลนด์เนี่ยผลงานก็ถือว่าทำได้ดีนะยังไม่แพ้ใครตลอดสองเกมที่ผ่านมานะครับแต่นัดนี้เนี่ยน่าจะแตกต่างออกไปนะครับเนื่องจาก เจอทีมอย่างเนเธอร์แลนด์อีกด้วยนะครับน่าจะ เคี่ยวน่าดูแล้วก็น่าจะไม่พลาดสามแต้มสำหรับเนเธอร์แลนด์นะครับโดย rate วันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำให้ต่อไปที่เนเธอร์แลนด์และคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับออสเตรียเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ในกลุ่ม H นะครับเจ้าถิ่นอย่างออสเตรียเนี่ยอยู่อันดับสี่นะครับมีศูนย์แต้มยังไม่ได้แข่งสักนัดนะครับส่วนโรมาเนียเองเนี่ยอยู่อันดับสองของตารางมีสามแต้มแข่งไปแล้วสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงห้าเสียสองนะครับ Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันสามนัดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับโดยเกมล่าสุดเป็นออสเตรียนะครับที่เฉือนเอาชนะโรมาเนียเนี่ยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดนะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านออสเตรียกันก่อนนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งเนี่ยได้สองนัดเสมอสองนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดในศึกเนชั่นลีกเนี่ยออกไปเยือนเซอร์เบียนะครับแพ้ไป สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งโรมาเนียเองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับน่าสนใจชนะไปสี่นัดแพ้หนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนซานมาริโนนะครับก็เอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นออสเตรียกันก่อนนะครับกุนซืออย่างราล์ฟ รังนิกเนี่ยวันนี้เรียกนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าวางเป็นมิคาอิล เกลโกลิสนะครับสามกลางรุกมีคริสตอฟ บอมการเนอร์นะครับคอราดไลเมอร์แล้วก็โรมาโนชามิดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างโรมาเนียของกุนซืออย่างมีเมียลูเชสคูนะครับก่อนลงสนามวันนี้เนี่ยไม่มีชื่อของราดูดากุชินฮานิตฮาจีนะครับที่ ไม่ได้เรียกตัวติดทีมชาติครั้งนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็พร้อมลงสนามทุกรายนะครับตามระบบ สี่ สาม สาม สามประสานกองหน้าใช้เป็นฟอร์นิเนลโคมันนะครับแล้วก็จะมีเดนิสตรากูสเดนิสมันนะครับตรงกลางมีพวกนิโคเลสเตชิอูมาริอุสมารินแล้วก็รัสวันมารินนะครับก็ต้องบอกวันนี้เนี่ยชื่อชั้นขุมกำลังโรมาเนียเนี่ยตกเป็นรองเยอะกว่าก็จริงนะครับเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะ ในการลงเตะถ้วยใบนี้เนี่ย เชื่อว่าการออกไปเยือนวันนี้นะครับสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งได้เยอะแน่ๆนะครับประจวบเหมาะวันนี้ชั่วโมงนี้ออสเตรียเจ้าบ้านเองเนี่ย ดันอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับหลังจากสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ชนะใครเลยแถมวันนี้เปิดบ้านเจอกับคู่แข่ง ว่าการตามตรงเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับดูเชิงแล้ววันนี้เนี่ยไม่มีคำว่าง่ายสำหรับออสเตรียแน่นอนโดยเลทนะครับก็ต้องบอกว่า เปิดมาให้ออสเตรียนะครับเป็นต่อถึง หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้หนึ่งลูกสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม วันนี้แนะนำให้ลองไปที่โรมาเนียนะครับอย่างแย่ไม่น่าแพ้คิดว่าน่าจะเสมอนะครับแนะนำคู่นี้ให้ลองที่โรมาเนียได้เลยนะครับและคู่นี้เนี่ยให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับแอลเบเนียเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียคู่นี้ลงเตะกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตารางคะแนนของกลุ่มนี้กลุ่ม K นะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างแอลเบเนียเนี่ยอยู่อันดับสองของตารางมีสามแต้มแข่งไปแล้วสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสามเสียสองนะครับส่วนทางฝั่งเซอร์เบียนะครับยังไม่ได้แข่งสักนัดเดียวนะครับส่วน head to head ของคู่นี้เคยเจอกันแล้วสองนัดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันไปนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเซอร์เบียนะครับที่เอาชนะแอลเบเนียเนี่ยได้ สองศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมขอเริ่มทางฝั่งแอลเบเนียนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สองนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอันดอร่าได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซอร์เบียเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเอาชนะออสเตรียได้สองประตูต่อศูนย์นะครับและสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านแอลเบเนียเนี่ยของกุนซืออย่างซีวินโยนะครับ ประกาศเรียกชื่อเนี่ยจะไม่มีไคลดี้บาเล่นะครับมิดฟิลด์จากสโมสรเรอัลซาราโกซานะครับที่เจ็บขณะที่กำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลมานายนะครับเมนโตอูซูนี่นะครับอามันโดบนจาอาเยลแบลลาดามานีนะครับเดนิมบารามีคริสเตียนอัชยานีนะครับเอลเซดิกอาเอลเซดิกไฮไซ อาเบลาชิมิตี้แล้วก็โทมัสตาโคชานะครับน่าจะพร้อมเต็มสูบทุกรายเลยนะครับส่วนทางฝั่งเซอร์เบียเองเนี่ย ของกุนซืออย่างดราเกนสตอยโควิดนะครับก่อนลงสนามวันนี้จะไม่มีชื่อของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งวัยสามสิบปีนะครับมาโกกรูยิตนะครับแดนกลางจากค่ายปอโต้แล้วก็เปเรลัสไลโควิดนะครับในด่านกัปตันทีมซึ่งเจ็บทั้งหมดเลยนะครับขณะที่ผู้เล่นรายอื่นเนี่ยน่าจะอยู่กันครบนะครับนำทัพโดยอเล็กซานดรามินโตวิชนะครับดูซันราโฮวิชเนมันยากูเดลซาซารูคิดนะครับนิโคล่ามิเลนโควิชสตาบินยาฟาโรวิชนะครับฟิตเปียเต็มถังทุกรายสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเห็นสื่อหลายๆสำนักเนี่ยผมเห็นแล้วเจ็บใจนะอ่าน่าขอสวนสักนิดหน่อยแล้วกันนะเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนเซอร์เบียเนี่ยน่าจะประเดิมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มได้แบบสบายๆนะครับด้วยศักยภาพของทีมเนี่ยที่ค่อนข้างจะสูงไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มีนักเตะระดับหัวหัวระดับท็อปๆทั้งนั้นนะชนิดเอ่ยชื่อเนี่ยรู้จักแทบทั้งหมดนะครับบอกเลยถ้าหากจูนทีมกันติดเนี่ยน่าจะมีปัญหากับหลายๆทีมแน่นอนนะครับขณะที่เจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียเองเนี่ยหากย้อนดูฟอร์มไปนะสำหรับอ่าสองเกมแรกเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับมาตรฐานก็อยู่ในระดับกลางๆนะหลังบุกไปแพ้อังกฤษ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เอาชนะอันดอร่า สามศูนย์ อย่างไรก็ตามเผชิญหน้ากันครั้งแรกในเกือบสิบปีเนี่ยน่าจะเป็นทีมเยือนที่บุกเอาชนะได้นะครับมั่นใจว่าลูกทีมของดาเกนสตอยโควิดเนี่ยจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับโดย rate วันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทางด้าน ทีมเยือนอย่างเซอร์เบียเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกวันนี้แนะนำให้ต่อไปที่เซอร์เบียและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ คู่สุดท้ายจะพาไปลุยศึกกระชับมิตรทีมชาติเป็นคู่สหรัฐอเมริกานะครับเปิดบ้านเจอกับตุรกีคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองครึ่งนะครับ อ่า head to head ของคู่นี้เคยเจอกันหนึ่งนัดนะครับเป็นสหรัฐเนี่ยที่ทำผลงานดีกว่าตุรกีนะครับเฉือนเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนัดนั้นเนี่ยก็เป็นศึกกระชับมิตรเช่นกันนะครับส่วนฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มทางฝั่งสหรัฐก่อนนะครับเก็บชัยชนะได้สามนัดแล้วก็แพ้สองนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้แคนาดาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งตุรกีเองเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มถือว่าดูดีเลยทีเดียวเกมล่าสุดในศึกเนชั่นลีกเนี่ยออกไปเยือนฮังการีนะครับก็ถล่มฮังการีเนี่ยไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ และสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับเจ้าถิ่นสหรัฐเนี่ย พวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยนะครับโดยตัวนักเตะหลักๆอย่างทิโมธีเวอาร์แล้วก็แอนโทนีโรบินสันเนี่ยพร้อมลงสนามช่วยทีมนะครับส่วนทางฝั่งตุรกีเองนะสภาพทีมวันนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเช่นกันนะครับโดยนักเตะหลักๆอย่าง เคนันยิวดิตนะครับยูนัสอัสกุลนะครับแล้วก็อาดากูแลเนี่ยพร้อมลงสนามนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าถิ่นสหรัฐนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ย ก็ถือว่าดูดีอย่างที่บอกไปนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวส่วนตุรกีเองเนี่ย ฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ดูดีเช่นกันนะครับไม่มีที่ติเลยนะครับโดย rate วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางด้านสหรัฐเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า ดูจาก rate แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายังยกให้ตุรกีเนี่ยดูดีมากกว่านะครับให้รองดูดีที่สุดแล้วนะครับเพราะตุรกีนะครับมาตรฐานเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีกว่าสหรัฐอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับยังมีเหลื่อมๆกว่านิดหน่อยนะกับ rate ที่เปิดมาให้แค่นี้ยังมองว่าตุรกีเนี่ยดูดีกว่านะครับวันนี้ฟันธงให้ลองไปที่ตุรกีนะครับและคู่นี้ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทางเจ็ดคู่ประจำวันนี้เดี๋ยวจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับในคู่แรกเนี่ยอันดอร่าเปิดบ้านเจออังกฤษคู่นี้แนะนำต่อที่อังกฤษแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปบอสเนียเจอกับซานมาริโนคู่นี้แนะนำต่อไปที่บอสเนียและให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปมอลตาเจอกับลิทัวเนียนะครับคู่นี้วางไปที่ลิทัวเนียใน rate เสมอและให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปฟินแลนด์เจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่เนเธอร์แลนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปออสเตรียเปิดบ้านเจอโรมาเนียนะครับคู่นี้แนะนำรองที่โรมาเนียแล้วให้กดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปเอเบเนียเปิดบ้านเจอเซอร์เบียนะครับคู่นี้แนะนำต่อที่เซอร์เบียแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาเปิดบ้านเจอกับตุรกีคู่นี้แนะนำรองที่ตุรกีแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับจัดไป